โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Coral Island ใน part ที่ 9 นะครับผม พอดีว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ใน part นี้ก็คือว่าพอดีมันขึ้นเตือนว่ามีเทศกาลนะครับ เลยว่าจะเก็บบรรยากาศไว้ก่อนนะครับผม วันนี้จะมีเทศกาลอะไรนะครับ ลองไปดูในปฏิทิน วันที่ 27 นะครับ ก็คือชายหาดสีขาว เดี๋ยวดูใน map ก่อน ชายหาดตรงนี้นะครับ คืองานเริ่ม 9 โมงถึงบ่าย 2 นะครับ เรายังมีเวลาแบบ ทำอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวรดน้ำ ปึ๊บ เดี๋ยวรอมันหมดฤดูกาลเดี๋ยวจะจัดไอ้นี่ใหม่นะครับ พอดีว่ากะว่าจะเล่นให้แบบว่าไปไกลกว่านี้หน่อยเพื่อที่จะแบบ กลัวแบบว่าไม่เห็นการพัฒนาของฟาร์มเลยอะไรอย่างเงี้ย มีเครื่องมายองเนส เราเอาไอ้นี่ครับ เครื่องผลิตไอ้นี่น้ำผึ้งมาอยู่ตรงนี้นะครับ เก็บอันนี้ โอเค อันนี้ขาย แล้วก็ปะการังนะครับ เดี๋ยวก่อน สำรวจปะการังตอนนี้เราได้19อันแล้วเราไปเปิด เราได้ไอ้เนี่ย นมวัว แบบขนาดใหญ่แล้วก็เป็นดาวทองแดงมาแล้ว เราก็ไปเปิดทางตรงนั้น เราจะได้ไปฟื้นฟูปะการังต่อนะครับ ปึ๊บ น้องไก่ อ้าว นั่นไง มาออกไข่ตรงใกล้ๆประตูอีกเนี่ย เก็บ ต้องเล็งให้โดน โอเค ไปหาน้องวัว ขอนมหน่อย นี่เราได้นมขนาดใหญ่มาอีกแล้ว เสร็จแล้วก็ พาน้องออกมา นี่ด้วย เดี๋ยวลองไปดูที่ชายหาดกันก่อน มีอะไรเก็บไหม นี่ มีดอกไม้ด้วย เปลือกหอยเพียบเลย นี่9 โมงกว่าแล้ว ลองไปดูแถวๆชายหาดดู อ๋อ มันน่าจะต้องนี่ครับ กดตรงนี้นะครับ เพื่อเริ่ม มีใครมาแล้วบ้าง อลิส ขออนุญาตข้ามไปอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะเปิดแมป นีน่าออกมาแล้ว นั่งอยู่ เมซี่อยู่ข้างบน เราไปหาเมซี่ข้างบนก่อน ถ่ายรูป ตืด นี่ไง นีน่า คุยได้อีก เดี๋ยวเริ่มเทศกาลกันเลยนะครับ เราจะมาดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง โอเค นี่มีการเก็บขยะนะครับ ก็มีกิจกรรมแข่งชักเขย่อ แล้วก็ว่ายน้ำนะครับ ว่ายน้ำแบบไม่เปลี่ยนชุดด้วย Beach Clean Up Festival โอเค เราจะดูแผ่นพับ อันนี้มีอยู่3กิจกรรมนะครับผม กิจกรรมแรกก็คือทำความสะอาด กิจกรรมที่2ชักเย่อกิจกรรมที่3ว่ายน้ำ อันนี้น่าจะเป็นจุดลงทะเบียน อ๋อไม่ใช่ไม่ได้จะคุย ใช่ไหมจุดลงทะเบียนอยู่นี่ปะ อ้าวไม่ใช่เหรอ ก็มันบอกว่าเลข1อยู่ตรงนี้ หรือคือกล่องนี้ อันนี้เป็นจุดชักเขย่อนะครับ เดี๋ยวลองดูบรรยากาศรอบๆไปก่อน เอ๋ทำไมมันมีกล่องอันเนี้ย อ๋ออันนี้คือ จุดว่ายน้ำใช่ไหมนี่ Start Swimming วิธีการเล่น มีการฝึกฝนด้วย นี่เมซี่ อุ้ยสองคนนี้ มีโมเมนต์ด้วยกันด้วย ต้อง ขอ ถ่ายรูปสักนิดนึง ลืมเก็บลูกศรเมาส์โอเค นี่อลิสกำลังเก็บขยะ เรามาลอง ยังเราลองดูนี่ก่อนวิธีการเล่นก่อน กด Space Bar แล้วก็ A เหรอ ลองฝึกฝนนะครับ ไงอ๋อ กดลุกว่า อ๋อต้องกดอย่างนี้ด้วยกดอย่างนี้ด้วย ยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไง เอ้า อุ้ยจะแพ้จะแพ้จะแพ้แพ้แล้วจะแพ้แล้วไม่อุ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยปวดมือเลย ลองไปดูว่ายน้ำนี่ว่ายน้ำยังไงนะ ว่ายน้ำไม่ทำอะไร เออเราก็ลืมดูเลยมันกดอะไรวะ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ อ๋อมีแบบว่าถ้าเกิด มันเหนื่อยก่อนมันก็จะไอ้นี่ เออว่ายน้ำดูง่ายอยู่นะ เริ่มว่ายน้ำก่อนละกัน yes สองสามหายใจ เฮ้ย มันดำกันนานจังวะ เอาใหม่ดิขอแก้ตัวเอาไม่ได้แล้วเหรอ ว้า ลองเล่นชักเกยอร์เลยแล้วกัน ความปวดมือมันอยู่ตรงนี้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย มา ยังอีกยังอีก เอ้ย เอ้ยทำไมมันไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยกด A นะเนี่ย เอ้าไม่ได้อ่ะ ว้า เนี่ยไม่ได้ละ เดี๋ยวโซนนู้นเรายังไม่ได้ไปดู นี่มีบริษัทปลาปลากระเป้าครับ บริษัทที่คนในเกาะนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี้ น่าจะครบแล้วล่ะ โอเคเหลือกิจกรรมสุดท้ายนะครับ น่าจะตรงนี้แหละกล่องนี้แหละ ใช่ไหม ใช่แหละ เป็นซุป ตอนนี้ซุป พร้อมแล้ว เป็นการขอบคุณ ขอให้ มิสโรสนะครับ ชิมก่อนนะครับเปิดงาน ถึงเวลาที่จะชิมแล้ว พวกเราได้ทำซุปนี้ขึ้นมานะครับ น้องทาโก้ชอบน้องทาโก้ it's okay นะครับ it's okay แต่ก็ไม่ได้ซุปไม่ใช่ซุปที่พิเศษอะไร ตบมือแล้วก็แบบเหงื่อตก เอ น้องทาโก้น่ารักดีใส่น้องคาบไว้นี่นะคาบถุง ก็เป็นภาพบรรยากาศทุกคน ช่วยกันเก็บ เมซี่กับนีน่านี่อยู่ด้วยกันนะน่าจะเป็นเพื่อนสนิทกันนะเนี่ย ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ เนี่ยลิงครับมาทักทาย ขอบคุณที่ช่วยพวกเรา มีนางเงือก แสดงว่าจะต้องได้โผล่มาอีกแน่เลยนางเงือก จดหมายมา ลาฟาเอลนะครับ ปลดล็อกตำราการทำอาหารซาชิมิโอเค ตอนนี้3 ทุ่มแล้ว โอเคครับก็นี่ก็เป็นการ เก็บบรรยากาศนะครับเทศกาลมาให้ดูนะครับผม โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับในไลฟ์สดนะครับน่าจะ เป็นวัน เสาร์นี่แหละนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ